ความได้ไม่หกค่ะ เนื้อแบบความเลย
ความเลย
ไม่หกเนื้อเข้มข้นลูกค้า เข้มข้นมากซึมเร็วซึมไปพอแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว กระปุกใหญ่แบบนี้เนื้อเข้มข้นเห็นไหมคะ เหมือนกันทุกกระปุก ความกระปุกไหนก็ไม่หกค่ะ เนื้อเหนียวเข้มข้นมากนะคะ เอามือรองไว้สิ ความกระปุกไหนก็ไม่หกความกระปุกไหนก็ไม่หกเอามือรองไว้ เห็นไหมคะลูกค้านี่เข้มข้นไหม
ไม่ใช่วันของเรา
ไปเรากลับบ้านเถอะ เรากลับบ้านไปกลับบ้านเราดีกว่า ไม่ใช่เมื่อกี้เอานิ้วจกก่อนไง มันก็เลยเป็นติ่งออกมา